ปฏิบัติการล้วงตับคอมมิวนิสต์ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงไปนะครับท่ามกลางบรรยากาศสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นหลอนกับคอมมิวนิสต์เป็นอย่างมากจนแทบคลั่งจนกระทั่งสำนักงานสอบสวนกลางอย่าง เอฟ บี ไอ นะครับได้เปิดภารกิจที่มีชื่อว่า Top Left เป้าหมายคือการล้วงตับ ซี พี ยู เอส เอ หรือพรรคคอมมิวนิสต์ที่มันสร้างขึ้นมาในสหรัฐนี่แหละครับแล้วเชื่อมโยงไปยังกลุ่มต่างๆเช่นสหภาพโซเวียตจีนและประเทศอื่นๆที่เป็นระบบคอมมิวนิสต์งั้นวันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จะสามารถหาหนอนเข้าไปล้วงตับได้หรือเปล่าจุดเริ่มต้นของการล้วงตับนะครับมันเริ่มต้นมาจากสองพี่น้องคนหนึ่งชื่อว่ามอริสชายกับแจ็คชายที่พากันย้ายอพยพจากประเทศยูเครนมาอย่างสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในขณะนั้นมอริสมีอายุได้แค่ สิบเก้า ปีภายหลังจากอพยพเข้ามาอย่างสหรัฐอะไรแล้วเสร็จสรรพนะครับเขากับน้องชายก็ได้เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์ในสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกกันว่า ซี พี ยู เอส เอ เรียนรู้อะไรต่างๆกับพรรคคอมมิวนิสต์ก่อนจะกลายมาเป็นลูกรักของเอิร์ลบาวเดอร์ พี่น้องทั้งสองคนก็ได้ทำงานหาเงินบริจาคเงินเข้าพรรคอย่างบ้าคลั่งพวกเขาเชื่อกันว่าระบบคอมมิวนิสต์มันสามารถใช้ได้จริงหลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้รับความไว้วางใจจากเอิร์ลหัวหน้าพรรคเขาก็เลยตัดสินใจส่งให้ผู้เป็นพี่นี่แหละไปเรียนต่อที่โรงเรียนเลนินนานาชาติที่สหภาพโซเวียตศึกษาร่ำเรียนวิชาอยู่ประมาณสามปีครับก่อนจะบินกลับมาใช้ชีวิตต่อในสหรัฐอเมริกา หน้าที่การงานตำแหน่งของมอริสก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนได้รับความไว้วางใจให้ไปอยู่สาขาอื่นต่างรัฐส่วนน้องชายก็เป็นลูกรักของเอิร์ลเหมือนกันนะครับได้รับหน้าที่เป็นผู้จัดการธุรกิจต่างๆของพรรค Young Communist League และถูกส่งไปฝึกอบรมที่สหภาพโซเวียต เพียงแต่ว่าน้องชายแตกต่างไปจากพี่ชายเป็นอย่างมากนะครับเขาถูกส่งไปฝึกเกี่ยวกับปฏิบัติการวิทยุคลื่นสั้นทำงานเป็นผู้ส่งสารลับไปยังพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตและมีโอกาสบินไปแจมที่เบอร์ลินบ่อยๆซึ่งแจ็คได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมากเขาเปรียบเสมือนกับบอดี้การ์ดส่วนตัวของเอิร์ลทำงานสกปรกให้กับหัวหน้าพรรคความลับทั้งหมดจะตกมาอยู่กับคนน้องซะมากกว่าคนพี่ทั้งสองคนน่ะศรัทธาต่อระบบคอมมิวนิสต์ไปเรื่อยๆครับเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีพี่น้องทั้งสองคนก็หาเงินเข้าพรรคอย่างต่อเนื่องใช้ชีวิตปกติแต่หารู้หรือไม่ครับว่าทางรัฐบาลสหรัฐยังคงจับตาพวกเขาอย่างลับๆ จนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับมอริสชายกลายเป็นทูตให้กับพรรคคอมมิวนิสต์และกลายเป็นคนแรกๆของสาขาสหรัฐที่ถูกส่งไปฟื้นฟูความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตหลังจากขาดการติดต่อไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนทิศทางการเมืองระหว่างทั้งสองประเทศนะครับว่าหลังจากนี้พวกเราจะเอายังไงกันดีจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่และในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะครับการหาเสียงภายในประเทศร้อนแรงเป็นอย่างมากจากการพูดคุยของมอริสทางมอสโกตัดสินใจตั้งสำนักงานเก็บข้อมูลคอมมิวนิสต์ขึ้นมากลางเมืองซึ่งจะช่วย support สาขาที่สหรัฐในเรื่องของการต่อต้านชาติตัวเอง ผู้นำพรรคคอมมี่สาขานี้ก็มองว่านี่จะช่วยเรื่องนโยบายเชิงรุกให้รัฐบาลทรูแมนและเดโมแครตแตกแยกกัน หลังจากนั้นหนึ่งปีต่อมาครับการติดต่อกันเมื่อปีที่แล้วเรื่องรัฐบาลสหรัฐมอริสกลับแปลข้อมูลผิดพลาดเรื่องของการเป็นทูตครับซึ่งเกิดหายนะระหว่างความสัมพันธ์ของพรรคคอมมี่ทั้งสองทำให้เขาถูกลดชั้นไปทำงานเป็นพนักงานก๊อกแก๊ก แต่เรื่องหายนะยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า มอริสเกิดสภาวะหัวใจวายอย่างรุนแรงทำให้เขาต้องนอนเป็นผักที่เตียงเป็นเวลาหลายปีโดยที่พรรคคอมมิวนิสต์ที่ตัวเองศรัทธานะครับไม่ support เขาเลยแม้แต่บาทเดียว ถึงแม้ว่าน้องชายจะบอกให้พรรคช่วยพี่ชายผมหน่อยพวกกู donate ให้พรรคมาตั้งหลายปีแล้วนะทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากครับที่พรรคคอมมิวนิสต์ไม่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายรายวันแต่ในขณะเดียวกันนั้นแจ็คก็ค่อยๆ fade ตัวออกจากพรรคไปแบบเงียบๆการทำกิจกรรมระหว่างพรรคเริ่มลดน้อยลงแล้วหันไปประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูพี่ชายตัวเอง ตอนนั้นทางสำนักงานสืบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ ได้เปิดโครงการ Top Left ขึ้นมาพอดีนะครับซึ่งจะเป็นการเจาะเข้าไปสืบสวนพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศแต่พวกเขาก็ยังหาหนอนเข้าไปสืบในองค์กรไม่ได้และต้องใช้คนที่พรรคไว้วางใจที่สุดจนกระทั่ง เอฟ บี ไอ ได้ไปเจอกับแจ็คเข้าพอดีนะครับซึ่งมีอดีตที่ไม่ค่อยดีกับทางพรรคเท่าไหร่เป็นเวลาเกือบสองปีที่พี่ชายนอนเป็นผักติดเตียงแจ็คที่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูพี่ชายตัวเองอย่างหนักเขาก็ได้ระบายความอัดอั้นให้กับตำรวจกลางฟังว่าเขาผิดหวังกับระบบและการปฏิบัติตัวของ ซี พี ยู เอส เอ ต่อพี่ชายเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทุกอย่างถ้าตำรวจช่วยเขา ซึ่งทาง เอฟ บี ไอ ก็อ๋อได้หวานเจี๊ยบเลยเขาได้เสนอวิธีการแก้แค้นให้กับแจ็คว่าถ้ามึงเป็นสายให้ เอฟ บี ไอ นะกูจะช่วยมึงทุกอย่างเลยโดยให้เวลาแจ็คและพี่ชายนะครับตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมไหมหนึ่งปี จนกระทั่งเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับทั้งสองคนตัดสินใจเข้าร่วมซึ่งในขณะนั้น ซี พี ยู เอส เอ กำลังประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรอย่างหนักแล้วต้องโดนศาลฎีกาของสหรัฐฟ้องในข้อหาเป็นภัยคุกคามของประเทศชาติผู้นำพรรคสูงสุด สิบเอ็ด คนโดนข้อหาละเมิดพระราชบัญญัติการลงทะเบียนคนต่างด้าวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คือเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเขาจะเล่นงานมันต้องโดนสักข้อหาทำให้ผู้นำพรรคหลายๆคนเลือกที่จะหนีประกันบางส่วนก็พากันหนีลงใต้ดินบางส่วนถูกเนรเทศ แล้วคำถามต่อมาคือ เอฟ บี ไอ จะใช้สองพี่น้องยังไงดีนอกเหนือจากสุขภาพร่างกายของมอริสก็ยังมีความสัมพันธ์กับพรรคคอมมิวนิสต์น้องชายที่จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอกาสที่ทั้งสองคนจะได้รับความไว้วางใจอีกครั้งน่ะน่าจะยากเพียงแต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่เคยเกมในการกวาดล้างพรรคคอมมิวนิสต์เลยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจบลงแล้วและไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับคนในพรรคด้วย ก่อนที่ทั้งสองคนจะค่อยๆเปิดใจให้กับพรรคคอมมิวนิสต์อีกครั้งทำการสืบสวนอย่างลับๆเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับหลังจากตกลงรับงานกับ เอฟ บี ไอ สองพี่น้องได้ส่งเอกสารรายชื่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคคอมมิวนิสต์ไปมากกว่า ห้าร้อย คนรวมไปถึงสายลับที่คอยทำงานใต้ดินให้กับพรรคด้วยมันจะมีทั้งคนที่ร่ำรวยผู้บริจาครายใหญ่ของพรรคการประสานงานกับสหภาพโซเวียตที่สำคัญไปกว่านั้นครับสแตนลีย์เลวิสันนักธุรกิจและทนายความผู้มากประสบการณ์คนที่ทางการจับตามองอย่างใกล้ชิดเปิดตัวขึ้นมาในฐานะที่ปรึกษาให้กับมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์คนคนนี้แหละครับเป็นบุคคลสำคัญของพรรคเลย ทาง เอฟ บี ไอ ได้มอบเงินจำนวน แปดร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนให้กับสองพี่น้องหลังจากเริ่มงานในขณะที่สุขภาพร่างกายผู้เป็นพี่กระท่อนกระแท่นไอคอกแคกแคกเขาก็ได้บอกให้ทางเจ้าหน้าที่นะซื้อรถให้ผมหน่อยผมจะได้ขับไปทำงานแต่ทางการก็ปฏิเสธนั่งแท็กซี่ไปถึงแม้ว่าทางการจะได้ข้อมูลมากมายมาจากสองพี่น้องแต่เขาก็ยังไม่ไว้ใจสองพี่น้องอยู่ดีโดยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาหลอนสองพี่น้องเนี่ยได้อาศัยจังหวะสองพี่น้องเผลอเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังในสำนักงานโดยที่ไม่แจ้งให้ทราบ step ต่อมาถ้าหากคนในพรรคสงสัยอาการป่วยของมอริสนะครับว่าทำไมจู่ๆนะมึงมีอาการดีขึ้นได้ไงอย่างเห็นได้ชัดเลยทั้งๆที่ค่ารักษาพยาบาลสหรัฐนะค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่แล้วค่ารักษาทาง เอฟ บี ไอ เป็นคนจ่ายให้หมดนะครับแต่ถ้าหากเป็นคนสงสัยก็ขอให้แจ้งเขาก็จะทำการเตรียมกับหมอว่าในตอนนี้โรงพยาบาลของเราน่ะมีการระดมทุนครั้งใหญ่นะให้คนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจรักษาฟรีเข้ามาเลยซึ่งไอ้แจ็คนี่แหละครับเอาข่าวไปปล่อยในพรรคให้สมาชิกทราบก่อนที่จะมีเหยื่อรายใหญ่น่ะติดต่อเข้ามาเฮ้ยแจ็ครักษาจริงเหรอวะให้กูไปรักษาด้วยดิซึ่งคนที่ติดต่อเข้ามาก็คือหนึ่งในหัวหน้าพรรคที่หนีลงใต้ดินเมื่อปีที่แล้วโทรมาขอให้แจ็คช่วยเหลือค่ารักษาเช่นกันสุดท้ายนั้นก็เกมครับโผล่ขึ้นมาให้จับเฉยเลย การลงทุนทั้งเงินและเวลาของ เอฟ บี ไอ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นผลทันทีสองพี่น้องก็กลับมาเชื่อมต่อกับพรรคคอมมิวนิสต์ได้อย่างเบ็ดเสร็จความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มดีขึ้นจนสองพี่น้องน่ะได้รับการทาบทามให้เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานพรรคคอมมิวนิสต์สาขาแคนาดาแจ็คทำงานร่วมกับบุคคลสำคัญในพรรคมากมายนะครับพร้อมกับธุรกิจลับคือขนคนข้ามพรมแดนและเนื่องจากเขาเคยเป็นผู้ประกอบการขายหลอดไฟมาก่อนจึงได้รับความไว้วางใจให้สานสัมพันธ์กับอลิซาเบธมัสโคโลลูกสาวของผู้นำพรรคสาขาแคนาดาทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารลับนะครับขนเงินไปยังสหภาพโซเวียต แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการเดินทางไปมาระหว่างสหรัฐแคนาดาของแจ็คเริ่มบ่อยมากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้เองได้ดึงดูดให้ตำรวจแคนาดาสงสัยในตัวเขานะครับเขาก็เลยติดต่อไปยัง เอฟ บี ไอ นะให้ตำรวจกลางสหรัฐทำการเช็คข้อมูลของแจ็คให้หน่อยว่าไอ้หมอนี่อาจจะขนยาข้ามชาติก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ก็นั่นแหละครับ เอฟ บี ไอ ตอบกลับว่าไม่มีอะไรหรอกสงสัยบินไปเที่ยวน้องๆที่แคนาดาน่ะแต่เมื่อสองพี่น้องเริ่มบินเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทาง เอฟ บี ไอ ก็สั่งให้เบรกภารกิจที่แคนาดาไปซะก่อน ยิ่งงานที่สองพี่น้องได้รับมอบหมายมากเท่าไหร่โอกาสที่พวกเขาจะได้รับความสนใจมากขึ้นจากสหรัฐและแคนาดาแล้วมันจะตามมาด้วยปัญหาต่างๆมากมายหากหน่วยงานไหนสงสัยในตัวพี่น้องเท่านั้นแหละครับยิ่งมอริสไม่ได้ทำงานด้วยก็ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยให้สรรพากรสหรัฐเข้าไปอีกซึ่งทาง เอฟ บี ไอ ได้แก้เกมนี้เอาไว้แล้วอ๋อผมขายของก๊อกก๊อกแก๊กนะจ๊ะเดือนหนึ่งมีรายได้เฉลี่ยเดือนละแปดร้อยเองและถ้าหากพวกเขาได้รับความสนใจน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้ผู้บังคับบัญชาคอมมี่สงสัยส่วนการเดินทางก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะครับจนกระทั่งยูจีนเดนิสหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์สาขาสหรัฐระดับสูงได้แต่งตั้งให้สองพี่น้องนี่แหละครับเป็นผู้ส่งสารจาก ซี พี ยู เอส เอ ไปยังสหภาพโซเวียตพอทาง เอฟ บี ไอ รู้เรื่องนี้เข้าเท่านั้นแหละครับถึงกับตบโต๊ะเลยว่าปลากินเหยื่อแล้วครับนาย ข้อมูลสำคัญระดับบิ๊กบิ๊กมีหรือที่เขาจะไม่ต้องการเพียงแต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็มาอย่างความไวแสงคือสองพี่น้องนี้จะต้องได้รับหนังสือเดินทางในฐานะที่เป็นทูตคอมมี่ระดับ influ นะครับและต้องอยู่มานานแล้วหลายปีจะต้องไม่ใช่คอมมี่ no name ที่ดังขึ้นมาเฉยๆอย่างน่าสงสัยส่วนเรื่องการยื่นขอหนังสือเดินทางออกนอกสหรัฐไปอย่างโซเวียตยิ่งยากสุดๆในช่วงเวลานั้นถ้าหากทาง เอฟ บี ไอ ใช้เส้นสายเรื่องนี้นะครับเข้าช่วยจะยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยให้ทางโซเวียตพวกเขาเลยต้องแก้เกมด้วยการใช้หนังสือเดินทางปลอมภายใต้ชื่อมาร์ตินและซีเวียแคมป์ทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปได้ด้วยดีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงระหว่างการเดิน slow อยู่หน้าพรรคคอมมี่ original อยู่นั้นทั้งสองคนได้เจอกับหัวหน้าแผนกต่างประเทศของสหภาพโซเวียตตัวเป็นๆมีตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคระดับบิ๊กๆเลยกำลังเตรียมตัวเดินทางเพื่อไปพูดคุยกับเหมาเจ๋อตุงและผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์คนอื่นๆซึ่งสองพี่น้องก็ได้รายงานเรื่องนี้ไปอย่างทำเนียบขาวนะครับว่าเจอตัวใหญ่ในสถานที่แห่งนี้ว่าคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้จากนั้นก็ส่งเรื่องต่อไปยังหน่วยข่าวกรอง เอฟ บี ไอ และรัฐมนตรีการต่างประเทศ ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะปลอมพาสปอร์ตเดินทางเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายแต่ในเมื่อมันมาถึงขั้นนี้แล้วก็ตามนะครับแผนก็ต้องเดินหน้าต่อไปสองปีต่อมาทั้งสองคนก็ยังขุดคุยสืบแผนการคอมมี่อย่างต่อเนื่องแต่ยังมีปัญหาที่ตามมาตลอดก็คือพาสปอร์ตเดินทางของพวกเขาจะแตกตอนไหนก็แค่นั้นเองและในงานนี้คืองานประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครับที่จัดขึ้นในสหภาพโซเวียตในฐานะคนอเมริกันหัวหน้าพรรคของสาขาเนนะได้บอกให้สองพี่น้องเอาชื่อจริงใส่พาสปอร์ตไปเลยไม่ต้องใช้ชื่อปลอมอีกต่อไปเพื่อทำให้อะไรหลายๆอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายของประเทศเขาเพียงแต่ว่าเจมส์แจ็คสันคอมมิวนิสต์คนดำคนสำคัญและอเล็กซานเดอร์แท็กแทนเบิร์กหัวหน้าสำนักพิมพ์นานาชาติกำลังจะเข้าร่วมประชุมกับเขาด้วยภายในงานประชุมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มีแต่บุคคลสำคัญของพรรคคอมมี่แต่ละสาขาทั่วโลกเข้างานเพียบครับงานนี้ทั้งสองคนก็เลยต้องล้วงความลับให้ได้มากที่สุดแล้วก็ส่งกลับไปยังหน่วยข่าวกรอง โดยปกติแล้ว เอฟ บี ไอ จะแจ้งกระทรวงการต่างประเทศว่าไม่ต้องเปิดเผยตัวตนของสองพี่น้องให้ใครรู้ว่าบินเข้าสหภาพโซเวียตอย่างเงียบๆดังนั้นในงานนี้มีสองพี่น้องกับหัวหน้าพรรคนะครับที่ถูกปกปิดรายชื่อผู้เข้าร่วมงานแต่ก็นั่นแหละครับเมื่อหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นดันทะลึ่งไปเปิดเผยรายชื่อของสองพี่น้องซะงั้นต่อหน้าสาธารณชนไปเลยครับเรื่องนี้มันกลับกลายเป็นว่าทาง เอฟ บี ไอ รู้เรื่องเข้าต้องรีบเข้าไปเก็บหนังสือพิมพ์นี้ให้หมดกลัวจะถูกเก็บไปซะก่อนอธิบายง่ายๆก็คือใบหน้าทักกี้แต่มีสองชื่ออะไรแบบเนี้ย ในระหว่างการสืบสวนเรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์สองพี่น้องได้ทำการล้วงความลับของพรรคไปมากกว่า เจ็ดพัน ฉบับครับภายในระยะเวลาแค่สิบปีเท่านั้นโดยที่ไม่มีใครใน ซี พี ยู เอส เอ รับรู้กิจกรรมของเขาทำงานแบบเงียบๆโดยที่ไม่มีคนจับได้และเป็นตัวใหญ่ด้วย ในตอนนี้แจ็คได้รับหน้าที่เป็นผู้ส่งสารนะครับคอยส่งเงินเข้าประเทศสหรัฐและโซเวียตระหว่างนี้ทางสหรัฐก็เอาแผนการลับของพรรคนะไปปรับตัวป้องกันคอมมี่ระบาดในชาติหน่วยข่าวกรอง เอฟ บี ไอ ได้หน้ากันใหญ่ครับโดยเฉพาะข่าวปลาตัวใหญ่ จนกระทั่งมันเกิดเรื่องช็อกโลกขึ้นมานะครับเมื่อสองพี่น้องที่อยู่ในมอสโกในขณะที่ประธานาธิบดีเคนเนดีถูกยิงผู้ใหญ่ในพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อรู้ข่าวต่างก็ตกใจซึ่งมันเปรียบเสมือนว่าต่างคนต่างมีหนอนภายในองค์กรครับมีการป้ายสีว่าลีฮาวีออสวอลด์ไม่ใช่สายลับโซเวียตเพื่อไม่ให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ดูเหมือนว่าความลับจะไม่มีอยู่ในโลกนะครับสองพี่น้องก็เริ่มหลอนคนในพรรคกันเองว่าภายในอาจจะมีหนอนมาจับหนอนพวกเขาอยู่เขาก็ได้รายงานเรื่องนี้ไปให้ เอฟ บี ไอ ทราบเรื่องเพื่อที่จะปกปิดข้อมูลของตัวเองส่วน เอฟ บี ไอ เองก็ได้เก็บข้อมูลอย่างระมัดระวังไฟล์ทั้งหมดถูกเก็บเข้าเซฟระบบล็อกแน่นหนาตัดขาดจากโซเชียลโลกภายนอกจะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นระดับหัวหน้าเท่านั้น ส่วนทางพรรคคอมมิวนิสต์สาขาสหรัฐก็เริ่มคิดได้แล้วไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะทำไมรัฐบาลมันรู้ไปหมดเลยวะ หลังกลับจากสหภาพโซเวียตแล้วต้องมาเข้าร่วมประชุมพรรคสาขาสหรัฐสองพี่น้องก็เริ่มเห็นท่าทีคนภายในองค์กรตัวเองนะครับเริ่มมีความลับมากยิ่งขึ้นทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวส่วนทาง เอฟ บี ไอ ก็เริ่มจี้สองพี่น้องคนนี้นะครับว่าเฮ้ยมึงไปทำงานต่อสิวะหยุดทำไมเข้าไปประชุมเอาข้อมูลมาบ้างสิสองพี่น้องสายสืบก็เริ่มมีการเจอตัวเจ้าหน้าที่ที่น้อยลงเพื่อป้องกันการถูกพบเห็นโดยบังเอิญจะเจอกันก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นจริงๆตัวอย่างเช่นการเช่าห้องในโรงแรมแล้วเข้าไปพูดคุยกันโทรหาเจ้าหน้าที่จะต้องโทรจากตู้สองพี่น้องเริ่ม next level ขึ้นมาในการส่งข้อมูลมากยิ่งขึ้นคือนัดหมายตามสวนสาธารณะนะครับแล้วเอาไฟล์ข้อมูลเนี่ยแหละลงถังขยะซึ่งเป็นวิธีสุดฮิตในช่วงเวลานั้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุยเล็กน้อยเท่านั้นครับตัวอย่างเช่นอีอ้วนเมียไอยุทธเป็นสายตำรวจเจ้าหน้าที่ก็อ๋ออ๋อใช่ใช่แล้วก็จดบันทึกไปประชุมพรรคเสร็จก็ส่งข้อมูลทันทีเพื่อที่จะได้ไม่ลืม การหาสายลับภายในองค์กรคอมมิวนิสต์สาขาสหรัฐก็ยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้ พวกเขาก็เริ่มมีการวางงานให้ผู้ที่ทำงานใต้ดินทำออกไล่ล่าหนอนภายในองค์กร จนสองพี่น้องไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสีส้มหรือสีแดง เริ่มหลอนระแวงกันภายใน มีการปรับเปลี่ยนการส่งเอกสารต่างๆนานาจนสุดท้าย มอริสไม่อยากให้ครอบครัวตัวเองเดือดร้อนนะครับ จึงได้โทรไปหาเจ้าหน้าที่ทำการคุ้มครองพยานทันที ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสิ่งของภายในบ้านว่าอาจจะโดนดักฟังก็ได้ แต่ในตอนนี้ครอบครัวของทั้งสองคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าสองพี่น้องเป็นสายลับให้รัฐบาล แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะอธิบายให้ครอบครัวฟัง จนกระทั่ง เอฟ บี ไอ เริ่มกังวลว่าไม่แน่สักวันสองพี่น้องอาจจะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะภายในเริ่มจริงจังในการค้นหาหนอน เริ่มมีการบอกความลับทีละคนสองคนเพื่อเช็ค ปฏิบัติการโซโลเริ่มหลุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในขณะที่แจ็คอยู่สาขาโซเวียต มันมีหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งในนิวยอร์กนะครับ ได้ตีพิมพ์บอกว่า ในตอนนี้ เอฟ บี ไอ รู้ช่องทางการเงินที่โซเวียตไหลเข้าพรรคสหรัฐได้แล้ว แจ็คที่กำลังสืบข้อมูลฝั่งนั้นอยู่นะครับ ได้ตกลงพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เค จี บี คนหนึ่ง แล้วจู่ๆเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ลุกขึ้นมารับโทรศัพท์แล้วทำหน้าตกใจ แจ็ครู้ได้ทันทีครับว่า ชิบหายแล้วกู ชีวิตเมียกูกับลูกกูในบ้านไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแน่ๆ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นแจ็คจะทำเป็นไม่รู้เรื่องและโน้มน้าวให้เจ้าหน้าที่คนนี้พูดคุยไปเรื่อยๆ แต่สีหน้าเขากลับไม่เหมือนเดิมครับ ทำให้การประชุมในวันนั้นถึงกับล่มไปเลย แจ็คต้องรีบกลับมาโรงแรมแล้วทำการติดต่อไปหามอริสว่ามันผิดแผนได้ยังไงวะ โดยสองพี่น้องเชื่อกันว่าข้อมูลต่างๆมากมายอาจจะรั่วไหลมาจากภายในรัฐบาลเอง ทำให้เมื่อกลับไปยังสาขาสหรัฐสองพี่น้องถึงกับหลอนไปอีก เวลาไปประชุมงานพรรคก็จะมีคนมองอยู่ตลอดเวลา ซุบซิบนินทาว่าพวกเขานี่แหละอาจจะเป็นหนอนเอง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสองพี่น้องเจ้าหน้าที่ได้ตัดสินใจสร้างสายลับปลอมขึ้นมา โดยได้วางงานโยนขี้ไปให้กับวิลเลียมอัลเบิร์ตสัน หัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์สาขานิวยอร์กครับ พวกเขาได้ทำการ make จดหมายที่เขียนมาด้วยลายมือหมอนี่ ซึ่งส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก่อนจะเอาไปวางในรถที่ไอ้หมอนี่ขับไปประชุม แล้วทำทีว่าเออรถชนกระจกแตกแล้วมีคนไปเจอจดหมายใต้เบาะอะไรแบบเนี้ย เมื่อทางพรรคสามารถจับหนอนได้แล้วสองพี่น้องก็ทำท่าทีว่ากูว่าแล้วไงล่ะสาขานี้แม่งเหลี่ยมทำให้สองพี่น้องรอดพ้นจากความสงสัยไปได้เฉยเลย แต่มันก็มีเรื่องอื่นๆตามมาเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความกดดันของภารกิจที่สองพี่น้องเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แจ็คกับมอริสเริ่มรู้ถึงความเสี่ยงที่พวกเขาเจอแต่ละวัน ยิ่งเวลาไปประชุมพรรคที่โซเวียตนะ พวกเขาต้องเจอกับความสงสัยเป็นพิเศษ เริ่มกลัวว่าอาจจะไม่ได้เจอหน้าลูกเมีย เพราะในตอนนี้เขากำลังเล่นกับโซเวียต ถ้าโซเวียตรู้ว่าพวกเขาเป็นหนอนนะ อาจจะถูกตามไล่ล่าไปจนสุดขอบโลกเลยก็ได้ ในขณะที่บอริสอยู่ในมอสโกนะครับประตูหนีบนิ้วเนี่ยแหละถึงกับร้องกรีดเลยหมอจะต้องเย็บแผลและผ่าตัดนะครับแต่บอริสก็ปฏิเสธยาชาที่หมอแนะนำเพราะว่าถ้าฉีดไปแล้วอาจจะเผลอพูดอะไรไปไม่รู้เรื่องอาการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้หัวใจเขาวายเล็กน้อยแต่ยังไม่สุดปีต่อมาในตอนที่เขาฝึกใช้ไมโครฟิล์มหมึกที่มองไม่เห็นรหัสลับแล้วก็รหัสพิเศษอยู่ดีๆเจ้าหน้าที่ เค จี บี กลับเลื่อนไฟบินเขาเฉยเลยในตอนที่เขาไปขี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังสงสัย ความกดดันมากมายเริ่มตีเข้าหาสองพี่น้องจนกลายมาเป็นโรคหวาดระแวงเลยโทรไปบอกรัฐบาลสหรัฐว่ากูไม่เอาแล้วว่ะกูเหนื่อยเจ้าหน้าที่ก็เลยปลอบและบอกไปว่าเอาอย่างนี้นะมอริสคุณควรหยุดพักและบินไปเที่ยวที่พัทยาดีไหมสักอาทิตย์หนึ่งก็เลยชักชวนกันไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งจนกระทั่งภรรยาของมอริสได้เสียชีวิตลงซึ่งมันทำให้มอริสรู้สึกเศร้าแล้วก็โดดเดี่ยวเริ่มไม่มีกระจิตกระใจทำงานสืบแล้วในตอนนี้มอริสเริ่มเที่ยวเริ่มออกล่าสาวๆนะครับมันก็ยิ่งทำให้ เอฟ บี ไอ เริ่มเหนื่อยกับเขาจนกระทั่ง เอฟ บี ไอ คิดแผนหนึ่งขึ้นมาได้ครับคือเขาจะหาเมียให้มอริสเลยก็ไปตามหาผู้หญิงที่ตรงสเปคให้กับมอริสคือแม่ม่ายสาวคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์งงกันปะ เคยเป็นอดีตสมาชิกที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับคือเด็กหลังห้องมีงานเมื่อไหร่ก็เข้าร่วมเข้าไปมั่วบ้านงานกินแหลกอะไรแบบนี้เธอคนนี้มีชื่อว่าอีวาลีฟ เอฟ บี ไอ ก็เริ่มไล่เช็คประวัตินะครับเช็คจนแน่ใจก็เริ่มนัดเจอให้มอริสนาไปหาเหงาจังมาหาหน่อยและตกลงที่จะเข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์สหรัฐกับมอริสหลังจากนั้นก็แต่งงานกันครับจบซาบาลาเฮ หลังจากได้เมียมอริสก็เริ่มทำงานนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลออกมามากมายคือมันดีดอะไรของมันก็ไม่รู้ส่งออกมาจนเจ้าหน้าที่อ่านแทบไม่ทันจนกระทั่งผู้นำพรรคได้บอกกับมอริสว่าเฮ้ยมอริสเดี๋ยวนี้เองทำงานหาเงินลงทุนอะไรวะมอริสก็เลยบอกอ๋อผมมีรายได้เท่านั้นเท่านี้พี่ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็เลยบอกไปว่ามึงควรเอาเงินไปลงทุนนะไม่ควรปล่อยเงินให้มันนอนกระดิกเล่นในธนาคารสร้าง passive income ดีกว่าจะให้มันนอนอยู่เฉยๆนะเพื่อน ซึ่งมอริสก็ทำตามนะครับ ดี ซี เอ แม่งทุกเดือนเลยก็ดอยไปเพียงแต่ว่ามอริสตัดสินใจผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับเมื่อเขาไปซื้อหุ้นในธนาคารอิลลินอยส์ที่เป็นญาติของเมียใหม่แล้วเมียใหม่เนี่ยฐานะร่ำรวยเป็นอย่างมากหุ้นธนาคารที่พวกเขาไปซื้อน่ะดันไปมีเรื่องกับกลตสหรัฐพอดีเขาก็เลยเสิร์ฟเรื่องนะครับไล่ยาวมาจนถึงมอริสจนเกิดการฟ้องร้องแล้วลากมอริสกับเมียนี่แหละไปขึ้นศาลมอริสก็ขอให้ เอฟ บี ไอ ช่วยเหมือนกับว่ามอริสเข้าไปพัวพันกับคดีฉ้อโกงธนาคารอิลลินอยส์เลยครับในข้อหาการเงินคือแค่ไปซื้อหุ้นเฉยๆก็ซวยซะงั้นโดนกล่าวหาว่าฟอกเงินให้กับพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตเลยยกย้ายสับขาหลอกปั่นหุ้นใช่ป่ะมึงจะทำให้ตลาดสหรัฐล่มสลายใช่ไหม ต่อมาก็เริ่มมีการเชื่อมโยงคดีไปกับสรรพากรนะครับเริ่มมีการสืบสวนมากยิ่งขึ้นลากยาวไปเรื่อยๆจนปวดหัวคือเขาก็ถามว่ามึงทำงานอะไรบินไปมาโซเวียตกับสหรัฐเข้าประชุมพรรคจู่ๆเงินในบัญชีมึงมาจากไหน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ข้ามขั้นตอนไปเลยแล้วกันครับ เอฟ บี ไอ ช่วยหมดขอบคุณครับ ถึงแม้ว่าสองพี่น้องจะยุ่งเกี่ยวกับการขนเงินอย่างลับๆของพรรคคอมมิวนิสต์รวมๆแล้วมากกว่า ห้าจุดเจ็ดแปด ล้านดอลลาร์แต่ทาง เอฟ บี ไอ ได้ทำการบันทึกหมายเลขเอาไว้หมดแล้วโดยจะติดตามธนบัตรทุกใบหลังจากจบภารกิจผู้นำพรรคแต่ละสาขาก็ใช้ว่าจะขาวสะอาดเพราะการขนเงินเข้ามาอย่างพรรคแต่ละทีก็มีการตอดมากมายในเมื่อมันมีปัญหามากมายขนาดนี้ เอฟ บี ไอ อยากจะเขี่ยสองพี่น้องทิ้งเป็นอย่างมากเพียงแต่ว่ามอริสทำงานในพรรคระดับสูงแจ็คเป็นผู้ส่งสารลับของสาขาโซเวียตมันไม่มีใครมาแทนที่พวกเขาได้เลยครับและพวกเขาก็ทำงานส่งข้อมูลมากมายให้ เอฟ บี ไอ มาเยอะอีกทั้งสองพี่น้องยังมีการใช้รหัสและเข้ารหัสลับได้แบบหาตัวจับได้ยากอะทักษะสูงจนหาใครมาเทียบได้ แต่ในเมื่อ เอฟ บี ไอ ต้องการเปลี่ยนคนนะครับไม่ต้องการช่วยเหลือสองพี่น้องในคดีฉ้อโกงอีกต่อไปพวกเขาได้อ้อนวอนให้สองพี่น้องฝึกสายลับคอมมิวนิสต์รุ่นใหม่ขึ้นมาแทนที่ก็อย่างที่พวกเรารู้กันนั่นแหละครับว่าการจะโดนเขี่ยทิ้งมันต้องโดนอะไร หลังจากนี้สองพี่น้องก็เริ่มส่งข้อมูลออกมาน้อยเป็นอย่างมากครับเริ่มดึงเกมไม่ส่งมาแล้วจนทาง เอฟ บี ไอ ได้มีการพิจารณาว่าเราควรยุติเรื่องนี้สักที เอฟ บี ไอ ได้ไปเห็นสายลับมือดีจากพรรคคอมมี่ซึ่งดีกว่าสองพี่น้องคนนี้ด้วยซ้ำก่อนจะเริ่มปั้นมาตั้งแต่นั้นเริ่มมีการออกงานอย่างลับๆกับสองพี่น้องฝึกวิทยุต่างๆนานาผ่านโปรเจกต์ Top Left ของ เอฟ บี ไอ สองพี่น้องก็เริ่ม fade ตัวจากสารระบบสายลับบทสนทนาของพวกเขากับรัฐบาลเริ่มลดน้อยลงชงให้เด็กใหม่เนี่ยแหละครับมากยิ่งขึ้นและแล้วก็มาถึงภารกิจสุดท้ายของสองพี่น้องที่มอสโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองพี่น้องได้รับเกียรติสูงสุดนะครับให้เข้ามาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เครมลินทั้งสองคนก็เดินทางมาเลยครับนั่งรถลีมูซีนสุดเท่เพื่อที่ว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายของตัวเองในขณะที่งานกำลังเริ่มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจจู่ๆผู้คนภายในงานก็เริ่มมีการพูดถึงนะครับบันทึกข้อกล่าวหาและการสืบสวนมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์โดยมีวงเล็บคือสแตนลีย์เลเวสันอย่างที่พูดไว้ข้างต้นนะครับที่ปรึกษาคนสำคัญของคิงเคยทำงานกับสองพี่น้องในด้านการเงินและการฟอกเงินมานานหลายปี ภายในงานก็จะมีการพูดถึงเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และปฏิบัติการโซโล่สองพี่น้องนี้ก็เริ่มหลอนแล้วเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะนั่นก็แสดงว่า เอฟ บี ไอ มีการขายข้อมูลออกมาข้างนอกผู้คนก็เริ่มให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นสองพี่น้องนี้หน้าซีดเลยครับแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยรายชื่อสายลับแต่อย่างใดสุดท้ายงานก็จบลงไปด้วยความ happy ending ไม่มีการเปิดเผยตัวตนสายลับ จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สองพี่น้องตัดสินใจโอนเงินก้อนสุดท้ายไปให้กับเมียตัวเองนะครับถือเป็นอันสิ้นสุดภารกิจลงจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับมีนักวิชาการคนหนึ่งได้เขียนเรื่องราวของสองพี่น้องลงในหนังสือพิมพ์ว่าสองพี่น้องสายลับ เอฟ บี ไอ หลังจากนั้นเรื่องของทั้งสองคนก็ถูกเปิดเผยออกมาแบบยับยับครับโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิดเผยข้อมูลออกมา มันจะมีทั้งชื่อจริงของสองพี่น้องรายละเอียดประวัติเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงหมายเลขคดีของสองพี่น้องที่เป็นคนทำเจ้าหน้าที่ FBI ถึงกับนั่งเก้าอี้ไม่อยู่เพราะอยู่ดีๆเอกสารความลับขั้นสูงนะครับหลุดหายไปได้ยังไงวะถือเป็นอันจบสิ้นภารกิจแบบไม่ happy ending เท่าไหร่เพราะเราไม่รู้ว่าสองคนนี้ถูกตามล่าหรือไม่คือเรื่องของสองคนนี้หายไปเลย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดึงข้อมูลจากพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศออกมาเยอะขนาดไหนแต่ถ้าคนในเป็นหนอนก็อยู่แทบไม่ได้ครับเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง